ก็บ่เฮ็ดครบแล้วครับ เคลียร์ กำลังเคลียร์ หาไอ้แนวกองไอ้ดังไฟนะครับ เคลียร์มันลงว่าซั่นนะครับ พุ่นอยู่พุ่นครับผม ครับ เห็นอยู่เนาะ ทางงามๆ นี่แหละครับ ไปครับ เฝ้า เดี๋ยวฝนสิมา นะครับ สภาพของช่างภาพ ใครอยากเป็นมั่งช่างภาพนะครับ เป็นเองก็ดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆ ว่าถ้าคนไม่มีความชำนิชำนาญนะครับ อันตรายมากนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายกันเล่นๆ ได้นะครับ กว่าจะได้งานดีๆ มา หรือนะครับ ครับผมก็สวัสดีนะครับ มิตรรักและแฟนเพลงนะครับ FC กลิ่นเกสรป่านะครับ FC โคลอมเบีย มอลโดวา อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับ พี่น้องลาว พี่น้องเขมรนะครับ พี่น้องเวียดนาม ผมพรานผึ้งพงษ์สตานประแดกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับสุดยอดเซียนนะครับ เต๋านั่งขี้
อยู่กับ
นะครับ หรือเต๋ามือเหม็นนะครับ บอกว่าน้ำดีนะครับ โชว์ดิครับ โชว์ โชว์ ยกน้ำโชว์ดิ นะครับ น้ำหัวน้อยๆ รังเล็กๆ เองนะครับ นี่ รังไม่ได้ใหญ่นะครับ
ในป่า
นะครับ
ทางมอเตอร์ไซค์
ก็เดี๋ยวจะขึ้นดูสักรังนะครับผม เพราะว่ารังนี้ก็รังสวยรังงามนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ ถูกอกถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ๆ นะครับ ก็กดกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับ จะได้รับชมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ นะครับ เหลามันก็แหลมนะครับ ถ้าไม่เหลาก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ ว่ารังนี้ใหญ่ขนาดไหน แล้วก็สูงขนาดไหนนะครับ ติดๆ ขัดๆ เดี๋ยวสิหามุมถ่ายให้เบิ่งครับ ว่ามันงามส่ำใด โอ้ ย้อนแสง โอ้ยนะครับ พรานผึ้งโดนตำแย <laughs> นะครับ คันละยึกละยืนละ อ่ะ นะครับ นี่ รังงามงามครับ งามถูกใจ ถูกใจ ถูกใจนะครับ นี่ครับ รังสวยๆ แต่รังนี้จะมีน้ำไม่มีน้ำนะครับ เพราะวันนั้นผมมามันน้ำไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเอา ก็วันนี้จะลองดูนะครับ เผื่อว่ามันจะน้ำดีนะครับ เผื่อว่ามันจะสวยนะครับ แต่รับประกันว่าขาวอากลากแน่นอนนะครับ รังนี้นะครับ พอนับเอาไว้นะครับ ไปเตรียมครบ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่ได้มาขึ้นกันครับผม รังนี่
โอ้ ลูกลายจาน
ลูกลายๆ นี่
ไม่ต้องถ่ายดอก
ถ่ายแล้วเว้ยเนาะ อยากเห็นเนาะ <laughs> เอาครับ เสียงว่าน้ำขี้เหร่ว่ะ โอ้
ลูกก็ลายๆ
เอา ไป เอาละ โอ้ ลูกขี้เหร่ครับ มีแต่ความขี้เหร่ โอ้ ลูกก็ขี้เหร่ขี้เหร่ครับ น้ำก็นิดนึง นะครับ บ่ประทับใจเลย เป็นไงพันเต๋าเอาไหม
เอาฝาดมันเถอะได้น้ำดอก
ฮะ <laughs> พันเต๋าบอกว่าลูกขี้เลเด้อน้ำก็ขี้เลวะ
ได้อยู่ดอกยังเป็นโมน้ำ
ปาดห้วน
อ้วนดอกมาดูกันใช่ไหมเนี่ย
เอารับที่
ไปทำไม ไม่เห็นเหนียวจานน่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เห็นเหนียว คุณพลาดจะได้ ลอยหอน แม่เต็มถุงเลย
ฉลาดหน่อยตัว
แบบนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ก็แบบนี้เดี๋ยว ใส่โมงมันไปหาตาไม่กูตอบคือแม่มัน
โอ้น้ำงามครับนี่ เต๋ากินลังเนี่ย เอาบ่
พอ
ตอนใช่ไหม
ไปลงเดือนห้า
อีก10 วันเนาะ
กว่าจะมาได้ลุก มาหมอย30 โล
ครับน้ำงามครับ
พลังเรา แต่ต้องได้ครับพลังน้อยน้ำใหญ่ รังใหญ่น้ำน้อยรับรักจาน
นี่ครับ สอนเอาไว้ กะว่าเดี๋ยวสักหน่อยค่อยมาเอาก็ได้ครับอีกสัก15 มื้อเนาะ ถ้าน้ำดีๆนะครับไปลงไปหาดูอัน รังต่อไปครับผมบางทีมันจะได้งามๆใหญ่ๆนะครับโอเคครับผม ก็จะเมียนรังที่3นะครับก็ นี่ต้นใหญ่แต่ว่าให้พี่เต๋าเขา ขึ้นต้นเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะตามขึ้นไปถ่ายคลิปนะครับด้านบนนะครับให้น้องเขา ฝึกนะครับหลายๆอย่างนะครับเรียนรู้วันข้างหน้าจะได้เป็น ซุปเปอร์สตาร์สายผึ้งนะครับนี่รังใหญ่ๆนะครับ น้ำน่าจะน่าดูอยู่ครับรังมหึมามากครับใหญ่มากนะครับ นั่งรอกันลูกพี่ เอา
เป็นงามวัด
ไม่ต้องทอยนะครับต้นนี้พอดีว่ามันมีต้นข่อยนะครับพาดไปถึงนะครับไปกระดึบกระดึบอีกหน่อยหนึ่งโอ้ยโดนลำแยคันแท้ โอ้รังอย่างใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามันบังไอ้พุ่มไม้ นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่เต๋าผม ขึ้นเมี่ยนนะครับ ผมนั่งถ่ายคลิปนะครับ
เออเอากันใส่ก็ไหนหรอ
มีดมีไหมนาย
นี่
มีดฟันก่อนก็ได้แต่เย็นผึ่งไม่นั่นหรอก <coughs> เต๋ามือเหม็น <laughs> นะครับหรือว่าเต๋านั่งขี้ นะครับพันเต๋าของเรา วันนี้ไม่ไปเกี่ยวเข่าครับ รถไถก็ไม่ไปจัดการก็ให้เขา โอ้ ดังดีเท่าเว้ยไม่เหลืองอำลำดีเนาะ โอ้ยครบ พ่อแม่เอ้ยเอาเจนว่า <laughs> โอ้
นี่จะแทะ
<laughs> บอกแล้วบอกไม้พื้น ครบไม้พื้นเป็นงี้เด้
โอ้
นายตัดกิ่งไอ้นี่ออกให้ที่นายตรงมือขวาน่ะ
ได้เนาะ
จะได้ถ่ายเห็นชัดๆสักหน่อย
นี่จะมีหน่อยเนี่ย
ตัดได้ตัดได้
กิ่งไหนกิ่งต่ำไง
ละกิ่งไม้มาให้มันเห็นรังชัดๆเลย
นี่
ละออกให้หมดเลย กิ่งล่างอีกกิ่งล่างนาย กิ่งอันล่างนั่นแหละนั่นแหละ
ทอดสางสาร
แก ตอนเป็นไหมเต๋านาย
ตอนได้เยอะ
ตอนเด้อ อ่ะอู้น้ำดีไหมนาย
ดูด้วย
นะครับ เต๋าเยาวชนนะครับอายุ16 ปีนะครับก็กำลังรุ่งนะครับก็วันนี้ก็ ว่างนะครับไม่ว่างดอกหนีงาน <laughs> หัวใหญ่ไหมนาย
ใหญ่
นะครับ เต๋าเยาวชนนะครับอายุ16 ปีนะครับก็กำลังรุ่งนะครับก็วันนี้ก็ ว่างนะครับไม่ว่างดอกหนีงาน
ใหญ่
<laughs> หัวใหญ่ไหมนายเสียงบอกว่าน้ำพิษเต๋า
ลากลากครับลากลาก
อากลากเลยนี่นาย
นี่
โอ้ละใบไม้ออกให้จักนิดนี่จะชัดมากเลย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ นะครับ
งามครับงาม
นี
ไม่ได้ใหญ่ครับ
่เขามีลีลาการถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ลากลากครับลากลาก
สองคนไหมนาย
คอนเดียวสามแต่ยาวออกไปคอนหน่อย
เนี่ย
งามงามครับงามงาม
โอ้โห
ไม่หลุด4-5 โลอยู่แล้วครับ
นี่นะครับ
หลังใหญ่นะครับ
นี่มีลีลาถ่ายคลิปกันด้วยนะครับก็อย่าลืมด้วยครับเด้อถืออกถึกใจก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านพึ่งพงทศานประแดกนะครับกับช่องกินเกสรปลานะครับ
ตอนนะครับตอน
ให้น้องขึ้นตัดนะครับก็เป็นรุ่นหลานละเอาง่ายๆครับ ปีนี้เขาก็อายุ16 ปีนะครับเต๋า นะครับ เต๋าทาซานโลกพระจันทร์นะครับถึงบอกเดี๋ยวนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายดอกอาจารย์นี่แน่นแน่
นี่เหรอครับ
<laughs> แม่นบ่
แม่น
ใช่ไหมนาย
แม่นเลยครับ
ขนาดขวดไอเอ็มร้อย150 บาทก็ยังเอาวะเนี่ย
ให้ขายให้ร้อยนึงยังเอา
นะครับ เดี๋ยวไอ จะได้ลงไปตอนลงไปจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ถึงบอกว่าลูกไม่ต้องเอาแล้วนะอาจารย์ตอนเลยวะ รอน้ำเดือน 5เอาว่าไป
เลยครับ
แต่งดีๆด้วยนายเด้อขี้หมอกขี้ม้วนแทงดูดีๆเลยจะให้มันถูกไอ้นั่นหลายมันจะได้ไอ้น้ำมันจะได้ ไม่ใช่รังมันจะได้ไม่นั่นผึ้งมันจะได้อยู่ต่อ แน่นะครับเดี๋ยว
มันทำน้ำแยกมันไม่ปาดง่าย น้ำทุกน้ำ
ปัดแม่เก่งๆเลยนาย ปิดตาสองข้างไหมนาย
ที่สองเลย
แม่ถูกใจว่ะเชงว่ะ
อย่างใหญ่กว่านี้ครับ
สมใจอยากใช่ไหม
ใช่
แบบนี้นำโชคจะบอกว่าจะพาไปขึ้นแต่หลังไอ้น้ำไม่ดีเว้ยวันนี้ <laughs> นำโชคบอกนะครับ ดีๆนะดีๆถุงเข้าไปดีๆไม่ต้องโลภค่อยๆจับ ตกตุบ ไหนยกน้ำโชว์ที่ไหน
เดี๋ยวครับใส่ถุงดีๆครับ
ตอนครับพี่เขาตอนนะครับลัง ไหนยกดีๆยกดีๆ
สวยนะครับ
โอ้โหนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูรังต่อไปนะครับมีเวลาก็จะได้ชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะให้น้องเต๋าขึ้นนะครับถ้ารังไหนมันไม่ขึ้นผมก็ขึ้นแทนมันแหละครับ
นี่แบบนี้ขึ้นหมดวันครับ
แบบนี้ขึ้นหมดวันเนี่ย
ใช่
นี่นะครับ มัดไอ้ทิ้งเชือกยังไง
หมดแล้ว
มัดแล้วนี่
มาตั้ง3ที่นะ
โอ้อย่างถนอมเลยใช่ไหม ยอมจริงๆเลยผึ้งป่านี้ถึงบอก
ฉันไม่เอาเรื่องนี้เลยเดินจาน
ฮะ
ลูกไม่เอาครับ
ไม่เอาเนี่ยแล้วแต่แล้ว
แกจะเอาไปขาย เนี่ย
ฮะ
นี่แกจะเอาไปขาย
ยังในตู้ยังมีว่ะเอาไว้ก่อนก็ได้นายเป็นไรหรอกตอนเอาน้ำมันเถอะ เนาะ
นี่
มีใครไม่เห็นไหมล่ะ
งามนี่
ถ้ามีใครจะมาเอาก็มาเอาเด้อนี่อยู่ไอ้กุจิก บอกเขาเลยเขาจะได้หาไม่ยาก <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้มันมีไอ้ที่เขาตามคลิปก็มีนะครับหย่อนลงมาแล้วนะครับ หัวดีๆยกหน่อยนาย ไปลงไป
น้ำสวยๆนะครับ
น้ำสวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปหาจัดข้าวจัดอะไรกันก่อนแล้วเราก็ไปต่อนะครับ โอเคนะครับ
ไปครับลงครับ
ถ้ากันไกลขึ้นไปมันก็ไม่ยากดอกลูกพี่
ไม่มีดิ
ลูกพี่แมวมาเว้ย
ลืม นึกแล้วไม่ใช่ว่าคือลืมอะไรเนาะ ไปเจ้าของ
ผมครับเดี๋ยวรอลูกพี่ผมลงต้นไม้มานะครับก่อนนะครับก็ลมเย็นดีนะครับวันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้แน่นะครับงานของพันธลาหน้าตาดีนะครับ ลูกพี่ผมกำลังจะลงมานะครับถึงว่าตอนนี่เห็นบ่พึ่งนะครับตอนเอาไว้แล้วนะครับถึงว่า อันหลังขายบ่ดีถึงว่าตอนเลยลูกพี่ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับว่ากันไปนะครับ นะครับ
ครับ
ก็แบบนี้แหละครับผมถ้าว่ามือใดมีน้องๆมานะครับมีลูกศิษย์ลูกหาผมมาก็เขาก็จะขึ้นแล้วผมก็จะเป็นผู้ทายนะครับถ้าว่ามือใดผมมาผู้เดียวผมก็จะขึ้นเองแล้วก็จะทายเองนะครับถ้าว่าอันท่านใดอันอยากมาสัมผัสอันชีวิตแบบวิถีอันป่าๆนะครับค้นหาผึ่งหาจังใดนะครับวิถีพานผึ่งเป็นแบบใดก็เรียนเชิญนะครับทุกคู่ทุกคนนะครับมาได้นะครับบ่ปิดกั้นไผนะครับ ครั้งนี้ก็จิตอนเอาไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารุ่นน้ำอีกรอบนึงนะครับประมาณจะ
15 วันครับ
อันโอ้ กูมาตั้งแต่10 วันแล้วไอ้เต๋า <laughs> กูไม่รอหรอก15 วันกูมาตั้งแต่10 วันแล้ว
อยู่ครับนี่
อยู่ไหมอยู่ไหมลูกพี่
ไม่ได้ดูข้างล่างว่ามีหัวนึงไหม
แต่ลูกพี่เอาครบลูกเขาดีๆได้เขาเห็นครบเขาจะแหงนดูผึ้งได้ลูกพี่ เข้าใจไหมไม่ต้องล้นมันแล้วพอแล้วนะอย่าไปล้นทำไม
มันมีหัวเดียวใช่ไหม
ฮะ
มันมีหัวเดียวใช่ไหม
ก็หัวเดียวนั่นแหละโอเคครับผมลงต้นไม้ไปหาเบื้องหลังต่อไปครับผม น้ำสวยนะครับ เนี่ย ตะวันทั้งว่า ตอนไว้ให้ชาวบ้านเขาให้เต๋าบอก <laughs> นะครับโอเคนะครับน้ำสวยน้ำสวยนะครับ ไอ้ฟันครบทนายดับครบ มีดฟันครบ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อป่าต่อไป ครับผม ก็ นะครับว่าจะกลับบ้านนะครับแต่พี่เต๋าบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับไปสักลังเทียบจานถึงว่า งั้นนี่เต๋า
ใช่ครับ
นี่ครับสวยๆที่ด้านบนนู่นครับ
รอยมีคราบใหญ่เลยเนี่ย มันนะ
ครับ นะครับผมมาจัดไปน้ำแรกเมื่อประมาณสัก10 วันนะครับ
ยังลื่นเลยนะครับหาขึ้นเด้อขึ้นฝนตก
ลื่นไหมชิด
ผมก็ไม่ติดครับ
จุดดีๆจุดดีๆนาย ไม่ต้องรีบเอาชัวร์ชัวร์ชัวร์ เอาโอเคแล้วติดแล้ว มันอันฝนลงน้อยนึงครับ ก็เลยว่าเอาพี่เต๋าเขาว่าเอาจากครั้งเถอะป้าอาจารย์ว่า เอาก็เอาเชิญแล้วถึงว่า ผมก็ไม่ได้ขึ้นไป น้ำเขาแล้วครับพังนี่ น้ำล้ามคนนะวะเต่านะ เนาะ เอ้ยภาพมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ พอแล้วนะไม่ต้องชุดอีกหรอก พอแล้ว กวดน้ำกวดน้ำ คนไทยก็บ่มีครบหรอกครับขี้ข้านเฮ็ดมันอื่น เฝ้าเฝ้าเฝ้าทิศ ไฟมันลุกโพด
ผู้ลามคอน
เฝ้าตัด โอ้น้ำลามคอนเมียนเลยทิศเอ้ย
ลูกละ
ตอนไหนโอ้มันจะตอนได้นี่มันน้ำอย่างนั้นนาย
น้ำแบบนี้ที่สอนได้นี่
แล้วแต่ลูกพี่ตัดสินใจเอา ไฟลุกโพดดับไฟทั้งหน่อยนาย เอาออกห่างๆลัง
บอกว่าหาไป
โอ้ยเมื่อยมือเดี๋ยวก่อน ครับ
อู้น้ำเกือบน้ำถึงร้อนในจาน
ฮะ น้ำอย่างงามนี่
นั่นดิ เอายังไง
เอาเถอะแล้วแต่ลูกพี่ตัดสินใจเอาครับ ลูกพี่ตัดสินใจเอารถ จะจังไดก็เอา
อยากสอน
10 มือได้นี่ <laughs> บางคนก็ว่าบ่อยู่ดอกสอนแบบนั้นว่ะ <laughs> นี่ครับอยู่ครับมันต่อหลังพร้อมเลยนะ
อยากสอนนี่เลยสิทำไงน่ะ
ลองดูนาย พยายาม
น้ำหัวโตมันก็ใหญ่มา
แล้วแต่ลูกพี่
สอนมาไงเรา
เอามึงเลยทำไงมึงก็เลยทำตัวมันขึ้น กูเมื่อยมือเลย ขยับกูบ่ได้
ลงก็ลงก็มีแล้ววะ
เอาแล้วแต่ลูกพี่เอาว่าไป
เดี๋ยวโรเบิร์ตขับ น้ำดีจาน
โอ้ยล่ำกูละเด้อเจ้า
ลงซะ
โอ้น้ำดีน้ำดี
จาน
นี่ครับ ที่แรกจะบ่เจ็บตัวแล้วครับเนาะเต่าท้าซันโลกพระจันทร์นะครับมันบอกว่ามันบ่พอครับเอาอีกอาจารย์เอาอีกกระเทนออกมาแล้วนะครับโอ้โหครั้งสุดท้ายดิเบิ้งเบิดจีเลยครับสภาพดู เบิ้งสภาพเบิ้งสภาพเบิ้งสภาพนะครับเนี่ย
นี่ครับ คุ้มเยอะ
เดี๋ยว นะครับ โอ้โห บนนับอันหมุนนะครับ <laughs> อันนี้เก็บได้นะครับอันนี้กันได้เอากาดบังไว้นะครับเนื้อ เหมือนนั่นน่ะนั่นน่ะยกมือโป้น่ะนี่ เออ นะครับ เออว่าไป
โอ้ย เครือลงหม้อไม่ทันครับ
ตุ๊บตับ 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 ครับผม มื้อนี้ก็จังไดก็ฝากเด้อครับเด้อ เพราะว่าอากาศเริ่มมันจังไดล่ะครับ ทำท่าจะลงแน่บ่ลงแน่นะฝนนะครับ ก็สิได้กลับไปเตรียมตัว เที่ยฝนตกสิได้ออกไปจับกบจับอึ่งนะครับ กลิ่นเกสรป่ากับพรานผึ้งโพงทศานปลาแดกนะครับ มื้อนี้ก็พรานเต๋ามาซอยนะครับ ก็เป็นว่าขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับท่านที่ว่ารับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็ซับสไครบ์แล้วก็อย่าลืมกระดิ่ง สวัสดีครับ